นี่ครับบริเวณนี้เป็นสระครับสระที่หลวงพ่อขุดไว้นะครับเนี่ย นี่คือสระนะครับที่หลวงพ่อขุดไว้ วิ่งรอบวัดเลยครับ
วิ่งรอบวัดเหรอ
วิ่งรอบวัดเลย
สาวสาวสาว
หันลำบาก
ไม่อยากหันแล้ว
นี่เราจะให้ ขับเรือพาเราวิ่งรอบวัดนะครับ นี่ไม่ต้องคิดอะไรครับลึกไม่ลึกนี่คือสแลนเนี่ยผมแตะถึงเลยนะครับเนี่ย
วิ่งไปที่ป้ายด้วยนะไปที่ป้าย
นี่เดี๋ยวเราจะไปที่ป้ายก่อนนะครับป้าย วัดป่าศรีถาวรอยุธยานะครับ แม่นๆนะโชเฟอร์เข้าร่อง โอ้ยคลื่นแรงมากเลย นี่ครับเห็นป้ายครับป้ายขนาดตั้งสูงนะครับเนี่ย นี่ป้ายสร้างสูงนะครับเนี่ย ภายในวัดนี่มีแต่ผักตบนะครับ
เข้าไปเสาไฟหน่อยได้ไหม เดี๋ยวออกมาก็ได้ ได้
นี่เราวนนะครับวนวัดไม่แน่ใจว่าเราจะเข้าวัดได้หรือเปล่า แต่ขอบอกครับคลื่นแรงครับกลัว
มิเตอร์ไฟฟ้าดำน้ำเลยนี่หว่า
เห็นลุงเกิดบอกมิเตอร์ไฟฟ้าดำน้ำไม่มีใครมาย้ายขึ้น ลุงเกิดจะขออาสาลงไปย้ายขึ้นนะครับ
ไปเดี๋ยวออกมาทางมิเตอร์นี่
นี่เราไปดูห้องน้ำกันครับห้องน้ำนี่ครับห้องน้ำที่เห็นอยู่นี่ครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ อันนี้ เรือโยก เนี่ยครับห้องน้ำ มีโถฉี่นะครับโอ้โห อันนี้ห้องน้ำหญิงครับ เรือโยกเรือโยกคลื่นแรง นี่กุฏินะครับ นี่กุฏิหลวงพ่อนะครับนี่เห็นแต่หลังคานะครับ นี่กุฏิหลวงพ่อนะครับ
ตีพ่อพังหมดเลย
นี่กุฏิหลวงพ่อนะครับเนี่ย คลื่นแรงมากเลยครับเสียว
พังหมดเลย
เสียวครับเสียว เนี่ยครับบริเวณนี้คือสระที่หลวงพ่อขุดไว้นะครับ
ออกเถอะออกก็ได้เอาต้นไม้ลงตักให้ก็ดูไหมต้นไม้
เห็นอยู่ต้นไม้ที่ปลูกก็ยังมีอยู่นะครับไม่ต้องกลัว แต่จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของผักตบคลื่นแรงครับ นี่ครับเห็นใบเสมาโผล่มาหนึ่งอันนะครับนี่ แรงครับคลื่นแรงครับ
ลมแรงถ้าเรือเล็กมาไม่ได้เลยเนี่ย
เรือเล็กมาก็เรียบร้อยเลย
วนเลยครับโชเฟอร์วนเลย ขออนุญาตใช้ภาพจริงเสียงจริงนะครับ
นี่ครับขาเข้าไปได้ไหม
ไม่ต้องผ่าไม่ต้องผ่า
ผมวนรอบนึง
โอเค
วนรอบ
ใจเย็นใจเย็นลุงเกิด
ผมก็ถ่ายไว้หมดเลย
ผมว่ายน้ำไม่เป็น ตรงกลางมันเป็นสระนะ <laughs> จำไม่ได้อะตรงกลางเป็นสระนะ
เอาให้หลวงพ่อดู
พ่อดูโอ้โหไปเลยนะ
พังหมดเลยลูกคลื่นมันแรงเงี้ย
นี่นะครับ หมดครับ
บ้านผมอยู่ตรงโน้นน่ะเห็นไหมน่ะอยู่กลุ่มบ้านนิกรน่ะ
วัดป่าศรีถาวรอยุธยาของเราครับ นี่ที่ผ่านไปนี่มองผ่านไปนี่เป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำนะครับ
ลุงบ้านผมอ่ะ
ครับ
โน่น
ลึกกี่เมตรครับ
แทงก็ปลาน่ะ
นี่จำกันได้ไหมครับท้ายสระจะมีนี่ครับกุฏิ อยู่หลังหนึ่งนี่คือกุฏิครับ โชเฟอร์ขับดีระวังชนต้นไม้ เนี่ยครับ
ครับ ว่าไงนะว่าไงนะ เว้ย ก็เดี๋ยวคุณก็นำไปสิ ไอ้คุณก็นำไปดิ เดี๋ยวให้ผมวนรอบผมเดินข้ามตรงนั้นก่อน
ไปไหนไปไหน
เขาบอกให้เรา ไปตามเขาอยู่
หมดครับวัดป่าศรีถาวรอยุธยาของเรา ทีมงานกองถ่ายเสี่ยงภัยมาครับเที่ยวนี้เต็มที่กันทุกคนครับ ทั้งที่แต่ละคนนี่ว่ายน้ำกันไม่เป็นเลยทุกคน
พ่อดูกลัวหน่อยดิพ่อ
เดี๋ยวเขาจัดให้เขาดูร่องน้ำก่อน
เออน่ะลุงผมอยู่กันได้ไหนแล้วเดือกกลุ่มนั้นน่ะ ตรงมาแต่ก็อยู่ข้างในอ่ะ กลุ่มบ้านนิกรนั่นน่ะ
ศาลาครับเห็นไหมเนี่ยศาลาเป็นที่พักของผักตบไปเลยนะครับ
นี่อ่ะ ใบเสมาโผล่อันนี้อัน นอกนั้นจมหมด
นี่ครับศาลา นี่ศาลานะครับ
ครัว
ไม่ต้องกลัว ลำนู้นสบายดีไหมครับ นี่คิดเอาครับสแลนนี่แตะถึงเลยนะ ห่างอีกประมาณ2 เมตร 3 เมตรเนี่ย
นี่2 เมตร
2 เมตร
ประมาณ2 เมตรเนี่ยถึงสแลนน่ะ
2 เมตรเองนะน่ะ
พ่อไฟผมก็ไปหมดเลยสิ
โอ้โห
เขาตัดไปยังไม่รู้ แล้วมีไฟไหม
ตัดไม่ได้มันท่วมคอน
นี่สรุปแล้วยังไม่ได้ตัดไฟนะครับ
โอ้ผมไม่ได้เอาเครื่องมือมาด้วยมันนั่นไปตัดให้
นี่
เอาจริงๆตรงนั้นเอง
หม้อจมน้ำ
คือกุฏิหลวงพ่อครับ นี่หลวงพ่อครับเต็มไปด้วยผักตบชวาครับ
ไปขึ้นบนหลังคาแล้ว
ว้าย
โอ้ย
โอ้โห
เนาะแย่เลยนะ
สุดๆครับงานนี้
โอ้โห
ไม่รู้
ไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่รู้
ขึ้นนะมันไม่ได้ขึ้นมาแล้วต่อขึ้นเป็นเม็ด
ไม่ พ่อวันนั้นที่ผมมาไงเราบอกว่าวันรุ่งขึ้นไง
นั่นแหละก็ทีแรก
บอกว่าพี่เกิดมาอีกนี่เขาโทรไป มาไม่ได้นะ
ก็ผมออกมาจากบ้านทีแรกถนนนี่ยังไม่ท่วมกลับมาอีกทีโอ้โห